วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศ
มาก็เป็นสัญญาใจกับทางผู้ให้กู้
หลักธรรม ใจ
กับผู้กู้
ภาคภูมิในเกียรติ
กับผู้กู้จะต้องให้สัญญาใจต่อกันว่าจะรักษาสัญญาสัญญาใจจะใช้
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ
ตามกำหนด พอ
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักที ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา
ด้วยนะครับ ทางท่านนายอำเภอขุนหาญท่านพรชัยวงงามนะครับได้
สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชกา
มีดำริที่จะปลูกผักนะครับ
ร และได้ทำภาระ
มา
หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง แห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร
ครับผม สวัสดีครับผม นายสุวิน พิมมาศนะครับ ตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการสำนักงานพัฒนาชุมชนขุนหาญนะครับตลอดระยะเวลา
ด้วยสัจจะ ที่ ปฏิญาณให้
ยี่สิบห้าปีที่กระผมได้ทำงานอยู่ที่กรมการพัฒนาชุมชน
ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได
ซึ่งเป็นหม้อข้าวหม้อแกง
้จริง
เป็นบ้านหลังใหญ่
ด้วยสัจจะ
นะครับมีผู้บังคับบัญชามีเพื่อนร่วมงานมีกลุ่มองค์กรนะครับที่มีความตั้งอกตั้งใจในการที่จะทำงานเพื่อพี่น้องนะครับในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยแล้วก็กระจายนะครับเป็นแปลงเป็นนโยบายโดยกรมการพัฒนาชุมชนในการที่จะสร้างพลัง ชุมชนให้เข้มแข็งนะครับเศรษฐกิจชุมชนฐานรากให้มีความมั่นคงยั่งยืนนะครับตอบโจทย์ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความยากจนนะครับในการทำหน้าที่ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาผู้ผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานตลอดจนองค์กรเครือข่ายต่างๆให้ความรักความเคารพนะครับให้ความเป็นกันเองกับกระผมเองมาตลอดกระผมเองก็ต้องขอขอบคุณ
ฉันรู้สึก โชคดีที่ได้เกิดมา
นะครับที่ท่านให้
สวมเครื่องแบบสม
กำลังใจในการทำงานมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้าปี
ญาข้าราชกา
วันนี้ได้เป็นเวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วผมขออนุญาต
ร และได้ทำ
ปิดการประชุมครับสวัสดีครับผม
หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
สร้างประโยชน์ของชาติและปวงประชา
เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป